เพื่อนๆวันนี้คุณครูให้จับคู่ทำงานกลุ่มนะ
เอาจริงดิ ต้องคู่กับเขาเนี่ยนะ
สวัสดีเราชื่ออาร์มนะยินดีที่ได้รู้จัก
เออ งานไปเลยนะ
ขอโทษนะนายเราไม่ค่อยเก่งเรื่องนี้เท่าไหร่
ไม่เป็นไรทีหลังเดี๋ยวฉันทำเอง
ขึ้นมาสิเดี๋ยวเราไปส่ง
ไม่เป็นไรเรากลับเองได้
ไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวมันค่ำ
ทำไมนายถึงทำดีกับเราขนาดนี้ ฉันก็ไม่ได้ทำดีกับนายเท่าไหร่
เราไม่โกรธหรอกนะ เราอาจว่าจะมีอะไรที่นายไม่สบายใจ เราอยากช่วย ถ้าเป็นไปได้
ทำไมนายถึงต้องทำดีกับคนอื่นขนาดนี้ ขอบใจนะที่ช่วย พอเราลองเอากลับไปคิดดูแล้วนายพูดถูก
ไม่เป็นไร เราดีใจที่นายเข้าใจ
เราอาจจะไม่ใช่คนที่ดีมาก แต่เราจะพยายาม